หมูทุบสินค้าชุมชนจากจังหวัดแพร่ สามารถรับประทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นของทานเล่นทานเป็นกับแกล้มใส่โจ๊ก หรือใส่ข้าวต้ม ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท โปรโมชั่นตอนนี้ซื้อ สองห่อราคาเพียง สองร้อยเจ็ดสิบแปด บาท
เกาหลีเหนือพุ่งเป้าขู่สหรัฐอย่าจุ้นพร้อมรับมือตัวอันตราย จากที่คนทั้งโลกกำลังจับจ้องสายตาไปที่ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนโดยมีประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาเคลื่อนไหวอยู่รอบข้างพร้อมเข้าไปเป็นพี่ใหญ่เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนคว่ำบาตรรัสเซียจนทำให้หลายคนต่างมองว่าหรือแท้ที่จริงแล้วความขัดแย้งที่ยืดเยื้ออยู่นี้เพราะสหรัฐเป็นตัวการไม่อยากให้จบกันแน่ตามที่นายเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียได้กล่าวผ่านสื่อล่าสุดทางฝั่งเอเชียค่ะที่หลายๆคนต่างมองข้ามก็เริ่มขยับตัวนั่นก็คือเกาหลีเหนือที่ได้มีการประกาศก็ทำเอาชาวโลกถึงกับตะลึงโดยทางด้านของคิมจองอึนค่ะก็ได้ยืนยันความสำเร็จในการทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปฮาซองโพสิบเจ็ดครั้งใหญ่ที่สุดของประเทศโดยทางด้านของคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือได้ประกาศกร้าวครั้งสำคัญว่าเราต้องทำให้ชัดเจนว่าใครก็ตามที่พยายามละเมิดความปลอดภัยในประเทศของเราจะต้องชดใช้ค่าเสียหายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ผมจะเตรียมการอย่างละเอียดถี่ถ้วนซึ่งทางด้านของคิมจองอึนค่ะก็ยังได้มุ่งเป้าไปที่ภัยอันตรายอย่างสหรัฐโดยแถลงว่ายืนยันว่ากองกำลังติดอาวุธทางยุทธศาสตร์ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ที่จะสกัดกั้นและขัดขวางความตั้งใจทางการทหารที่เป็นอันตรายของจักรวรรดินิยมอเมริกันทั้งนี้ทางด้านของเกาหลีเหนือค่ะก็ชัดเจนว่าเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่ดีของรัสเซียมาโดยตลอดและน่าสนใจว่าขีปนาวุธข้ามทวีปฮาซองโพสิบเจ็ดของเกาหลีเหนือนั้นถูกเรียกว่าเครื่องยับยั้งสงครามนิวเคลียร์ที่ทรงพลัง
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะมีของดีๆมาแนะนำกันค่ะเรียกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะกับสินค้าตัวนี้เป็นเบคอนอบซอสญี่ปุ่นค่ะหลายคนนะคะก็ชอบทานเบคอนกันแต่ว่าเบคอนเวลาเราซื้อมาทีใช่ไหมคะคุณผู้ชมมันก็จะไม่ได้มีการหมักซอสหมักอะไรมาหรอกนะคะเราก็อาจจะต้องมาหมักก่อนแล้วก็ไปทอดหรือว่าบางคนอาจจะไปปิ้งย่างใช่ไหมคะแล้วมันก็จะแบบถ้าแบบไม่ได้หมักอะไรเลยมันก็จะแบบเป็นรสธรรมดานะคะไม่มีรสชาติอะไรสักเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้นะคะเป็นเบคอนอบซอสญี่ปุ่นค่ะบอกก่อนเลยนะคะรสชาติกลมกล่อมมากชิมแล้วรับประทานแล้วนะคะรับประกันว่าอร่อยจริงๆเลยมาบอกต่อกันนะคะใครที่แบบว่าไม่ค่อยจะได้ออกไปที่ไหนนะคะอยากจะซื้ออะไรเอาไว้ตุนที่บ้านนะคะเพราะว่ากลัวโควิดออกไป บ่อยๆไม่ดี แนะนำนี่เลยค่ะเบคอนอบซอสญี่ปุ่นเก็บเอาไว้ได้นานด้วยนะคะเก็บได้นานถึงหกเดือนเลยทีเดียวเวลาจะรับประทานค่ะคุณผู้ชมก็แค่แกะออกมานะคะเพราะว่ามันเป็นซองซิปแล้วก็แบ่งไปรับประทานรับประทานไม่หมดก็นะคะแพ็คนะคะแล้วก็ปิดซองซะให้สนิทแล้วก็เข้าใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะหกเดือนอยู่ได้นะคะแน่นอนรับประกันค่ะใครที่แบบชอบรับประทานข้าวผัดอันนี้ง่ายมากๆนะแค่ทำข้าวผัดเสร็จแล้วนะคะก็เอาเบคอนเนี่ยแหละค่ะลงไปผัดด้วยเลยบอกเลยนะคะว่ากินแล้วเข้ากันมากๆนะคะหรือว่าใครอยากจะให้เมนูมันจัดจ้านมากยิ่งขึ้นเอาไปทำเป็นยำเบคอนก็ได้ค่ะหรือว่าไปยำผักยำอะไรเงี้ยแล้วก็เอาเบคอนตัวเนี้ยอาจจะไปทอดนะคะหรือว่าจะเอาไปย่างหรืออะไรเงี้ยให้มันสุกก่อนแล้วก็เอาไปผสมโอ้โหรับรองว่าอร่อยนะคะแซ่บๆแล้วก็นัวๆอย่างแน่นอนแนะนำเลยสำหรับเบคอนอบซอสญี่ปุ่นนะคะสองซองวันนี้จากโปรโมชั่นนะคะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบแปดบาทราคานี้ส่งฟรีด้วยอีกต่างหากนะคะใครสนใจสั่งก็ได้เลยค่ะ